ควรนะจะขอบคุณเชฟอ๋อขอบคุณเลยคือถ้าไม่ได้ทำอาชีพนักแสดงเขาคงไปทำไปเรียนเชฟต่อแล้วคือจริงคือที่จริงอยากแทนไปเรียนแต่ว่าไทม์ไลน์มันชนเนี่ยนะมันต้องไปยาวประมาณสักแบบสิบเดือนแล้วฝึกงานอีกสักสองเดือนมันก็จะปีหนึ่งพอดีแล้วเราไม่ได้มีแการไปมันไปมาอย่างไงถึงเขาอยู่ชอบเข้าครัวเป็นพ่อครัวนั่นะครับคือคือตั้งแต่รายการนะครับผมที่ไปมาแล้วเราก็พอออกพอ จบจากรายการแล้วก็ได้ตอนนั้นได้มีโอกาสทําเป็นเชฟซูเปอร์ของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเอนจอยอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าอาหารมันก็มันมันมันอยู่กับเราตลอดลเราเราเอนจอยที่จะทํามาเราเอนจอยกับการร้านครัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเราเอนจอยกับการที่เดวเวลลอปเมนูใหม่ออกมาทําเพลตติ้งใหมห่ๆออกมาเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราอินกับมันและเมื่อกพี่ถามว่าเซีนมองอาชีพนักแสดงกับอาชีพเป็นเชฟมันยังไงบ้างว่าอาชีพนักแสดงเมนหลังเป็นหลักอยู่แล้วครับเชฟเชฟคือตอนนี้เรียกว่าเป็น เป็นงานอะดีเวกที่มันสามารถประกอบอาชีพได้ในในรูปแบบหนึ่งของมันอย่างเงี้ยใน,ในรเรื่องของการทำอาหารเราสกิลมาจากไหนเรียนไหมไเราไม่ได้เรียนมาก่อนไม่มีพื้นฐานเบสิกอะไรมาก่อนเลยการทำอาหารเรียนเพิ่มเลยเจริงเหรอเรียนเพิ่มครับผมเรียนเพิ่มแล้วก็ขอ้ขอประสบการณ์เงี้ยผมว่าพอเราได้ไปเจอเชฟได้ไปรู้จักเชฟท่านอื่นเงนี้ยครับผม ได้ไปถ่ายรายการเราก็ได้เรียนรู้ทริคใ,ใหม่ๆจากเขาบางทีเราไปเจอเขาไปอยู่กับเขาเราก็ได้ทริคใ,ใหม่ๆขึ้นมาเราก็เหมือนเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับผมแล้วก็ไปเทคชอตคอร์สเพิ่มอย่างเงี้ยก็มีระวังแนวทางในการเป็นในสายงานนี้ยังไงบ้างเพื่อสร้างไรายได้ให้เราคือผมว่า mm hmm. อย่างแรกคือผมเริ่มจากพอชอบมันก่อนนะครับผมแล้วก็มันพอพอ,พอมีโอกาสติดต่อมาล้วก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดี mm hmm. สุดเราทำโจทย์ตามที่ลูกค้าต้องการ <Okay. S 2> เราเดินว mm ัน hmm. เราออกมาอย่างเงี้ยครับ คือค่อยๆค่อยๆอดแดปค่อยๆเกรียนให้มันให้ให้มันไปอยู่ในนี้ก่อนเหมือนเหมือนไปอยู่ในวงการเดียวกันที่มีทั้งความบันเทิงด้วยแล้วก็มีทั้งวงการอาหารที่พ่วงเข้าไปด้วยกันอย่างถ้าไม่เป็นนักแสดงเป็นเชฟเย่างเดียวมันก็สามารถเลี้ยวทวนได้เออยังไม่ถึงขนาดนั้นผมยังไม่เก่งขนาดนั้นไงยังไม่จริงๆมองแต่มาตรฐานนั้นไหมเป็นอาชีพรองไปที่ไม่ใช่อาชีพเสริมเพราะว่าคนหลายคนมองว่านักแสดงอบบไมที่หนึ่งนะที่สองก็จะโหก็คือที่จริงก็มี อยากเป็นอยากให้อยากมีโปรเจกต์เอนเกมอยู่เหมือนกันที่เป็นแบบที่เป็นที่เป็นตัวไพรด้าที่เป็นตัวอาหารแต่ว่าใช่ยังไม่ได้เดบิวต์หอกนะครับอย่างอาหารมันมีหลายแบบนะยิ่งกินโปรเจกต์ขนาดอาหารที่แบบคือเราคุ้นชินกับรสชาติอาหารไทยที่สุดแล้วแต่แบบเราไม่ได้รู้จักพวกวัตถุดิบไทยเยอะขนาดนั้นก็ถ้าส่วนใหญ่จะเป็นเพอร์ชันอลที่ชอบก็จะไปทางแบบอาาหรสเปนสเปนิชอะไรเงี้าแบบสเปนิชเมดิเตอร์เรเนียนแนว ก็จะเป็นขนาดอาหารต่างชาตินานาชาติมากกว่าอาหารไท,ยท,รทยทำยากยากอาหารไทยทำยากมานเพราวะว่าเครื่องประกอบมัน,เย,น,นเยอะเยอะครับผมว่าวแบบอาหารไทยเป็นอาหารที่มันค่อนข้ขนาคงคอมเพล็กซ์มากๆอะไรอย่างเงี้ยจะตำน้ำพริกทีนึงต้องใช้ตั้งยี่สิบอย่างแล้วก็เอ็นความพอได้ลงครัวจริงๆแล้วแบบว่าดีเทลต่างๆก็ใช้เวลาอยู่มันนานแค่ไหนมันนานครับครัวมันเป็นอาชีพที่แบบการทำครัวมันต้องใจเย็นขึ้นมาณนีบางอย่างมันใจร้อนแบบนึงไม่ได้เลย มันมัน,ม,นมันก็จำพังมหมดเลยแล้วให้ใจเย็นลงประมาณนึ่งนะแต่ที่เน้ยอยากยาการเตรียมวัตถุด,ดิบหรือการประกอบหรือว่าเดแ๋ยวก็ต้องมา,า,งางนั่งล้างนั่งเก็บอีกอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าคนที่ไม่ชอบทำอาหารเพราะไม่อยากล้านแต่ว่าถ้าเรามีคนที่ล้านที่มาก็จะเอ็นจอยในการทำอาหารแต่ผมล้างเองนะคือเหนื่อยไม่ใช่แล้วต้องพุ่งเวลากับมันเยอะเลยนะอย่าว่าอยากสุดท้ายแล้วมันเหมือนแบบเราซื้อเสื้อผ้ามาตัวหนึ่งแล้วเราเราแบบส่งสักแห้งเพราะว่าเราอยากเราอยากให้มันแบบ ไม่ได้หดหรือไม่ได้อะไรเงี้ยการดูแลเครื่องครัวการล้างครัวมันก็เหมือนกันเร ah า float. อยากให้อุปกรณ์ที่เราซื้อมามันอยู่กับเราได้นานที่สุดเพราะมันก็ไม่ได้ราคาถูกเนาะคนช่วยชิมใครฮะคนช่วยชิมต้องมีหลายคนเลาอ๋ออย่าไรลอย่าแตกอย่าต้องนดีเพื่อนคอมเมนต์จากคุณชินดีกว่าครับผมเาชิมเชิมชิมเขาบอกตรงคือเวลาปกติเราทำเนี่ยเราก็จะทำเป็นรสชาติเราอยู่แล้วก็ต้องมีแบบคนอื่นมุมมอง อีกมุมมองหนึ่งเพื่อเข้ามาบอกว่าไม่เข้มไปนะเฮ้ยแบบอันนี้มันยังไม่อุมาดีถูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้รู้สึกว่าขาดรสชาตินี้ไปขาดรสชาตินี้ไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องรับฟังคอมเมนต์เพื่อปรับแก้เพื่อค่อยๆให้แบบสกิลมือเรามันเซเว่อร์มานกันีกแ้หดหยหยุยุดหยุดหยุดหยุดยุดหยยด มีครับเพาว่าผมเซ็นสัญญาห้ามพูดไว้ก็เลยพูดไม่ได้จริงหรอวัา <laughs> คุณดูโปรเจกต์ขอยังไม่เริ่มเ่ะเจี่ยหลอกเท้าอีกแล้วนะ <laughs> <laughs> คือพูดได้เหรอครับผมโปรเจกต์ค,คือตอนนี้มีโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ในขั้นตอนการ post production แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งกำลังจะเริ่ม production คร<ม>ับผมก็คือคิดว่าน่าอีกสักหกเจ็ดเดือนจะได้เห็นเป็นภาพยนตร์ พี่สรุปให้ยังไงเจอผมจ่ายไหมแสดงว่าปีนี้เขาจะได้เห็นงนมาแตลืคิดว่าน่าจะได้เห็นปีนีครับเราเราก็ยังไม่ได้รู้ทำลายที่เป๊ะขนาดนั้นแต่คิดว่าน่าจะสิบปีคือสิบปีเราจะได้เห็นแน่นอนาะหวังว่าครับผมก็หวังเช่นเดียวกันว่าจะได้เห็นที่ช่วงหลังๆวันนี้แบบเจมไม่ค่อยเจอหน้าเจมเลยใช่ๆๆงานทางไหนคิดถึงขอเราได้คิดถึงเหรอที่จริงผมก็ทำงานที่เป็นแบบ งานโปรดักชั่นอยู่นะแต่แค่แบบแต่แค่ช่วงนี้เออใช่ช่วงนี้ผมเหมือนเอาออฟอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแบบออฟไปถ่ายด้วยออฟแบบไปอยู่กับตัวเองประมาณนึงแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมแล้วค่อยแบบรอพร้อมๆแล้วค่อยออกมาอยู่กับตัวเองนี่นคือการพบพูนตัวเองเออทบทวนพกท,ท,ท,ทวนตัวเองพบพูนตัวเองประมาณนึ่งนะตามหา ข้อหมายของชูนคือแฟชั่นใหม่ๆเลยใช่ไหมตอนนี้เป็นครั้งที่แบบเอาจริงมันคือข้ออ้างสวยๆของคนที่อยากพักแหละนะเกิดตาบว่อะข้อหมายของชินไม่แต่ว่าผมว่าพอเราได้ไปอยู่กับตัวเองมันก็ได้ได้คิดได้อะไรได้เจออะไรเปันค่ก